SCP-999 เยลลี่มูสสัตว์ประหลาดผู้น่ารัก ในบรรดาสัตว์ประหลาดมากมายที่ถูกกักกัน โดยสถาบัน SCP นั้น มีเพียงไม่กี่ตัวที่สามารถเรียกได้ว่าน่ารัก SCP-999 คือหนึ่งในนั้น สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดนี้ไม่เพียงแต่ไม่มีอันตราย แต่ยังเป็นมิตรและขี้เล่นอีกด้วย รายละเอียด ประเภท SCP ระดับความอันตราย ปลอดภัย มาตรการกักกัน SCP-999 ได้รับอนุญาตให้เดินเตร่ไปมาในอาคารได้อย่างอิสระ แต่ต้องอยู่ในคอกของมันในช่วงเวลา 20-21 นาฬิกาเพื่อการนอนหลับหรือเมื่อมีการล็อกดาวน์ฉุกเฉิน ห้ามนำ SCP-999 ออกจากคอกในเวลากลางคืน หรือออกนอกพื้นที่อาคารโดยเด็ดขาดคอกของมันต้องได้รับการทำความสะอาด และเติมอาหารให้วันละ2 ครั้งบุคลากรทุกคน สามารถเข้าไปในพื้นที่กักกันของ SCP-999 ได้เฉพาะเมื่อไม่ได้รับมอบหมายงานอื่น หรืออยู่ในช่วงพักเท่านั้น เจ้าหน้าที่สามารถเล่นกับ SCP-999 ได้เมื่อมันเบื่อ และควรพูดคุยกับมันด้วยน้ำเสียงที่สงบและไม่คุกคาม ลักษณะทางกายภาพ SCP-999 มีลักษณะเป็นเมือกเจลใสสีส้มขนาดใหญ่คล้ายกับเยลลี่ไม่มีรูปร่างที่แน่นอนน้ำหนักประมาณ 54 กิโลกรัม หรือประมาณ 120 ปอนด์ มีความเหนียวคล้ายเนยถั่ว SCP-999 สามารถเปลี่ยนแปลงขนาดและรูปร่างได้ตามต้องการ แต่ปกติจะอยู่ในรูปทรงโดม คล้ายทรงกลมกว้างประมาณ 2 เมตร สูงประมาณ 1 เมตร พื้นผิวของ SCP-999 เป็นเยื่อบางใสคล้ายเซลล์สัตว์ หนาประมาณ 0.5 เซนติเมตร และมีความยืดหยุ่นสูง ทำให้ SCP-999 สามารถแบนส่วนหนึ่งของร่างกายลงได้ถึง 2 เซนติเมตร พื้นผิวของ SCP-999 กันน้ำแม้ว่ามันจะสามารถดูดซับของเหลวได้ร่างกายส่วนอื่นๆของ SCP-999 เต็มไปด้วย สารข้นหนืดสีส้มซึ่งองค์ประกอบทางเคมียังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดแต่ SCP-999 สามารถกินอินทรียวัตถุได้ พฤติกรรม SCP-999 เป็นสิ่งมีชีวิตที่ขี้เล่นและเป็นมิตรชอบเล่นกับมนุษย์ โดยเฉพาะการปล้ำจักจี้ มันมักจะคลุมตัวบุคคลไว้ตั้งแต่คอลงมาแล้วจักจี้จนกว่าจะถูกบอกให้หยุด แม้ว่าการกระทำของ SCP-999 อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้บ้าง แต่ไม่เคยมีรายงานว่า SCP-999 จงใจทำร้ายใคร หาก SCP-999 ทำให้ใครบาดเจ็บ โดยไม่ได้ตั้งใจมันจะหดตัวเป็นก้อนสั่นเทา และส่งเสียงคล้ายสุนัขครางราวกับขอโทษ SCP-999 ยังมีพลังพิเศษ ในการทำให้คนรู้สึกผ่อนคลายเพียงแค่สัมผัสผิวของมันความรู้สึกสบายใจจะเกิดขึ้นทันทีและจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ตามระยะเวลาที่สัมผัสความรู้สึกนี้จะคงอยู่เป็นเวลานานหลังจากที่แยกจาก SCP-999 ไปแล้ว ประวัติ SCP-999 ถูกค้นพบครั้งแรกในป่าดิบชื้นของอเมริกาใต้ เจ้าหน้าที่ของสถาบัน SCP ดึงดูดความสนใจจากเสียงหัวเราะดังมาจากป่าเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาพบ SCP-999 กำลังเล่นกับกลุ่มเด็กท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ของสถาบัน SCP นำ SCP-999 ไปยังสถานที่กักกัน เพื่อทำการศึกษาเพิ่มเติม